ครับกรรมาธิการการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญาได้มาที่สมาคมการค้านะครับ มาถามข้อมูลกับสมาคมชาวสวนลำไยสมาคมการค้ากับผู้นำนะครับ ก็ได้มีข้อสรุปก็คือเราได้พูดถึงอุปสรรคปัญหาของลำไยในฤดูการผลิตนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของ การแก้ปัญหาเรื่องที่จีนระงับลงเนี่ยก็ทางกระทรวงพาณิชย์ทางกรมส่งเสริม วิชาการเกษตรได้ดำเนินการไปแล้ว ทางสวหกได้ดำเนินการไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังทำเรื่องคุณภาพ ที่จะต้องปรับเปลี่ยนและปฏิวัติเรื่องคุณภาพลำไยเพื่อไม่ให้เกิดประเด็นปัญหากับการตลาดที่เราส่งออก อีกส่วนหนึ่งสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญมากก็คือการขาดแคลนแรงงาน ซึ่ง ในเดือน ตุลาพฤศจิกาเนี่ยลำไยจะออกเยอะมากนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ขาดแคลนแรงงานนะครับ อันนี้ก็ทางจังหวัดก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วกรรมาธิการได้รับรู้ปัญหาเรื่องพวกนี้แล้ว อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องร้องเรียนที่ มีไปถึงกรรมาธิการมีถึงจังหวัดเนี่ยเราก็สรุปให้ฟังว่าบางทีมันเป็นประเด็นเฉพาะตัวแล้วก็เอาการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ควรที่จะ นำเรื่องนี้เข้ามาเพราะว่าการแก้ปัญหาไม่ต้องนำเรื่องที่เป็นประเด็นจริงๆเข้ามาอันนี้ก็ได้นำเรียนกรรมาธิการไป และอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของอุปสรรคปัญหาการค้าชายแดน ก็ได้บอกว่าสิ่งหนึ่งเราขอขยายเวลาในการเปิดด่าน จากสี่ทุ่มเป็นจนถึงยี่สิบสี่นาฬิกานะครับยี่สิบสองจนถึงยี่สิบสี่นาฬิกาอันนี้ก็ได้บอกไปแล้วนะครับแล้วก็เพราะมันเป็นประเด็นในเรื่องการส่งสินค้าเราต้องช่วงชิงในในส่วนที่สินค้าไทยเนี่ยที่ไปยังประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ของฝั่งไทยและกัมพูชาที่จะขยายเวลาปิดเปิดด่านแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ เรื่องของการขยายถนน ที่เข้าจุดผ่านแดนถาวรหรือจุด การค้าของจังหวัดจันทบุรีหรือชายแดนเนี่ยต้องเป็นประเด็นที่ในการพัฒนาการขยายเส้นทางนะครับ นี่คือสิ่งที่กรรมาธิการได้ได้สรุปในวันนี้นะครับ
ไป ก็งานราชการเนี่ย ทางทางที่นู่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องลักษณะของ ชาวบ้านปัญหา ก็เลยคิดว่าวันนี้อาจจะขอความรู้จากพวกเราด้วยนะครับว่า สองแนวทางที่พาณิชย์กับกระทรวงเกษตร ซึ่งมันก็ตรงสายหลักสายทางอยู่แล้วที่ที่เรามาในวันนี้นะครับ
ประธานคณะกรรมาธิการนะครับ แล้วก็ทาง คณะนะครับผม พันใจประพิษแสงปัญญานะครับนายอำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับก็ สำหรับในพื้นที่นะครับของ
จันทบุรีเรามีจุดผ่อนปลนสามแห่งนะครับมีจุดผ่านแดนถาวรสองแห่ง จุดผ่อนปลนสองแห่งนั้นอยู่ในอำเภอสอยดาวซึ่งถัดจากที่นี่ไปส่วนจุดผ่านแดนถาวรสองแห่งก็อยู่ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนที่เรานั่งอยู่ที่นี่คือจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมคือที่ของบ้านแหลมเนี่ยติดกับจังหวัดพระบองจังหวัดพระบองมีประชากรหนึ่งล้านสองแสนคน จังหวัด จุดผ่านแดนค้าประมาณสองร้อยถึงสามร้อยล้านต่อปี พอเปิดจุดผ่อนปลนพอมาปีสี่หกเปิดจุดผ่านแดนถาวร